โอ้ชีวิตนิดหน่อย ต้อยติวิต แบกชีวิต หลายชีวา เพื่อฝ่าฟัน กินไม่อิ่ม นอนไม่อุ่น หมุนไม่ทัน แต่ละวัน หนักหน่วงในบ่วงกรรม 365 วันจะพลันล่วง ปล่อยวางห่วง แห่งทุกข์ทุกสิ่งซ้ำ ไม่ต้องแบก ทุกเรื่องเปลื้องประคำ เท่าที่ทำก็เก่งแล้ว พ่อแก้วเอ๋ย กำลังใจให้คนเก่งทุกทุกคนนะคะ กวี ว.วชิรเมธี จากหนังสือกวีนิพนธ์ดลธรรม หน้า 34 ค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ ขอสรุปส่งท้าย พี่หนูขาทบทวนข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานสัปดาห์หนังสือที่กำลังจะมาถึงค่ะ